ตอนนั้นเราก็ยังเด็กอยู่นะสัก
ครับ
11-12 ขวบเนี่ย
ครับ
จากสุโขทัยก็มากำแพงเพชร ถนนหนทางก็ไม่ได้ดีนะมันสวนเลนกันอยู่สมัยก่อนแล้ว พอลงจากลาดยางก็จะเป็นทางฝุ่นแดงก็เข้าวัด
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่กว่าเราเขาก็ ขนของลงไอ้เราก็งวงเงียเป็นเด็กเนาะเขาก็ไม่ได้ใช้เราหรอกว่าเราเด็ก
ครับ
ง่วงนอนหัวโขก เสารถมั่งอะไรมั่งโขกกันเองมั่งไปกว่าจะถึงวัดเขาก็ให้เด็กนอน
ครับ
ผู้ใหญ่ที่เขายังขยันหรือ เขายังอยากทำงานเสร็จเขาก็ขึ้นฉากขึ้นไฟอะไรกันตามภาษาเขาไอ้เราก็นอนอยู่ข้างหลังไอ้เวทีอะนะเป็นศาลาวัดเป็นศาลาวัด
ครับ
ทีนี้พี่บุญธรรมเนี่ยแกเป็นคนตีระนาด
ครับ
แกก็เอ็นดูพวกเราแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่วัยสัก40อย่างเงี้ยนะ
ครับ
แกก็ขยันเป็นคนขยัน เป็นคนตีระนาดแต่ขยันขึ้นฉากโน่นนี่นั่นก็ช่วย แกก็กำลังขึ้นฉากอยู่แล้วอยู่ๆน้ากล้วยเนี่ย
ครับ
ก็ลุกขึ้นมาชี้พวกเขาว่าเฮ้ย พวกมึงเป็นใคร มึงมาวุ่นวายอะไรกับสถานที่กู
อุ้ย โอ้ย
คือเรานอนอยู่แล้วเราตื่นขึ้นมาชี้หน้าเขาอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
แล้วก็ หลับไปต่อเหตุการณ์นี้ตื่นเช้ามาเขาถึงเล่าให้เราฟังนะพี่บุญธรรมอ่ะเขาเล่า
ครับ
เองรู้เปล่า เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นกับเองไม่รู้ก็หลับสบายดี
หลับอยู่
หลับอยู่ แกบอกว่ามึงโดนผีเข้า
โอ้
ขนลุกเลยเราว่าขนลุก
ครับ
เข้าไงอะเข้าไงพี่แกบอกมึงชี้หน้าด่าพวกกูหมดเลยเมื่อคืนบอกมึงมาบุกรุกสถานที่กูมึงขออนุญาตจากใครพวกมึงออกไปเดี๋ยวนี้นะ
เข้ายังไง ครับ
ฮะอย่างนั้นเลยเหรอใช่จริงป่ะเนี่ยโกหกกันป่ะเฮ้ยเรื่องจริงแกก็ว่างั้นนะเนาะ
ครับ
เราก็ ทำไงอ่ะ ก็มึงไปขอ ไปไหว้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
ก็ขอขมา
ครับ
เขาซะ
ครับ
ตอนนั้นอากล้วยไม่รู้ตัวแม้แต่นิดเดียวเลยเหรอครับ
ไม่รู้พอตื่นเช้ามาเขาถึงเล่าให้ฟัง
มาเล่าให้ฟัง
ครับ
เขาถึงเล่าให้ฟัง เขาบอกว่างั้นก็ไปขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเขาซะว่าเรามาดีเรามาขอทำมาหากินอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ผู้ใหญ่อะไรผู้ใหญ่เขาก็นำเราไปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง แล้ว คืนนั้นอ่ะก็ไม่มีอะไรก็เราก็เล่นได้ตามงานที่เจ้าภาพเขาหาเนี่ยนะ
ครับ
อันนั้นเป็นประสบการณ์กับตัวเองแต่ตัวเองไม่รู้ตัวนั่นเองเหตุการณ์ที่จะเล่าเนี่ยมัน
ครับ
เกิดกับนางลิเกอันนี้เราเห็นเองเห็นกับตาอยู่ในเหตุการณ์นางลิเกที่เขามาฝึกเล่นลิเกเขายังไม่เป็นลิเกยังไม่เก่งหรอก
ครับ
เหมือนมาสมัครเป็นลูกศิษย์พ่อ
อืมครับ
ก็มาฝึกอย่างเป็นนางสนมมั่งเป็น
ครับ
ตัวประกอบโน่นนี่นั่นบ้างเนี่ยนะ
ครับ
ก็เราจะเดินทางไปเล่น ออกอากาศ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์สวนสาธารณะเนี่ยมันจะเป็นสถานที่ให้เล่นลิเกแล้วก็ออกอากาศที่วปท14เราก็ออกอากาศเพราะลิเกเนี่ยถ้าได้ออกอากาศเนี่ยแสดงว่าคุณดังในจังหวัดนั้นๆอะไรมันอาจจะมีฟังได้สัก
ดัง ครับ
2-3 จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็จะดัง
ครับ
ไม่รู้ว่าคณะไหนออกอากาศวิทยุเนี่ยแหมคุยอวดได้เลยว่าลิเกวิทยุมาแล้วจ้าอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ไปเล่นจะไปเล่นตอนเที่ยงอะนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ออกอากาศโดยมีสปอนเซอร์อะไรต่างๆสมัยก่อนก็มียาอมยาดมยาหมองอะไรก็มาเป็นสปอนเซอร์กัน กำลังแต่งตัวกันอยู่นางลิเกไอ้น้องที่ว่าที่เขามาสมัคร
มาสมัครใหม่
ฝึกเล่นลิเกเนี่ย
ครับ
ครับ
อยู่ๆนั่งตาขวาง
อืม
นั่งขวางบันไดแล้ว ตาเนี่ยมองคนโน้นคนนี้ขวางขวางเหมือนลักษณะผีเข้าเนี่ย
ครับ
มองขวางอย่างเงี้ย เราก็เข้าไปถามกันว่าเฮ้ยเป็นไรเนี่ยไอ้น้องเขาก็ไปพูด เขาก็ขวางแล้วก็กัดฟันเหมือนผีเข้าจริงๆแล้วเราก็รู้แล้วว่า
ครับ
นี่ผิดปกติแล้วมันคงโดนของเขาแหละเนี่ยนะ ก็พยายามจะช่วยเขายังไงเขาก็มึงไม่ต้องมายุ่งกับกู
ขัดขืนเรา
ขัดขืนขัดขืนทีนี้เอาไงดีอ่ะเราก็เด็กๆกันทั้งเด็กวัยรุ่นอ่ะเนาะก็ไม่รู้วิธีแก้ว่าจะทำยังไงมันถึงจะช่วยเขาได้อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีคนขับรถอีกคนนึงอ่ะคนขับรถไม่ใช่คนโดนฟันนะคือสมัยก่อนเราก็เช่ารถเขา
ครับ
ลากลิเกนะ
ครับ
ครับ
ก็เปลี่ยนรถไปเรื่อยแล้วพี่คนนั้นอ่ะเขาอาวุโสแล้วเขามีคล้องพระเต็มคอเลย
ครับ
อ๋อ
คล้องพระหลายองค์มากไม่รู้องค์ไหนศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่รู้แล้วแกก็บอกเฮ้ย มันโดนผีเข้าไปไปไปเองหลีกไปหลีกไปเดี๋ยวจัดการเองแกก็ค่อยๆถอด พระ ที่คล้องคอแกแล้วก็ เดินย่อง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 ไปข้างหลังนะ
ครับ
เวลาเผลอแกก็ เอาสร้อยคอคล้องไอ้น้องผู้หญิงนะปุ๊บมันก็ร้องวีด แล้วก็ล้ม
ครับ
ก็เหมือนผีออกเนี่ย
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็เห็นกับตา
ครับ
อย่างนี้ เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากผีเข้าหรือว่าเขา อาจจะจิตอ่อนหรืออะไรก็ไม่รู้นะนี่เราสันนิษฐานกันบอกไม่ได้มันเป็นผีหรือเปล่า
ครับ
ผีกลางวันแสกๆมันมีไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
ครับ
แต่มันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้จริงๆ
ครับ
เวลาโดนพระโดนอะไรแล้วเขาก็ร้องวีดอย่างเงี้ย
ครับ
อืม